บนแผ่นดินลุ่มน้ำโขงที่อุดมสมบูรณ์ ผลไม้สีทองชนิดหนึ่งเติบโตคู่ชุมชนท่าอุเทนมานานหลายสิบปี สับปะรดท่าอุเทนพันธุ์ปัตตาเวียที่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานฉ่ำและหอมละมุน ได้รับการยกระดับครั้งสำคัญเมื่อได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับเป็นการประกาศคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นและต้นทุนทางธรรมชาติที่ไม่มีที่ใดเหมือน ความพิเศษของสับปะรดท่าอุเทนไม่ได้เกิดจากพันธุ์อย่างเดียว แต่เกิดจากดินน้ำภูมิอากาศที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทำให้ได้ผลผลิตเนื้อละเอียดตาตื้นหอมหวานไม่กัดลิ้นและแกนกรอบที่สามารถรับประทานได้ วันนี้พื้นที่ปลูกกว่า แปดพัน ไร่ให้ผลผลิตหลายหมื่นตันต่อปี และยังเคยคว้ารางวัลสับปะรดรสชาติดีระดับประเทศ สอง ปีซ้อน คือเครื่องยืนยันว่าของดีจากท่าอุเทนมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ยากลอกเลียนแบบได้ ก้าวต่อไปของสับปะรด จี ไอ ท่าอุเทนคือการนำภูมิปัญญาเดิมมาต่อยอดด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตามแนวคิด บี ซี จี Model มหาวิทยาลัยนครพนมโดยคณะเกษตรและเทคโนโลยีได้พัฒนาคอลเลกชันต้นแบบภายใต้แนวคิดมุก Heritage Collection แรงบันดาลใจจากผ้ามุกนครพนมสู่ผลิตภัณฑ์ร่วมสมัยภายใต้แบรนด์พนมพันตา ผลิตภัณฑ์ต้นแบบทั้งหมดสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต จี ไอ ได้แก่ Pineapple Nectar Functional Drink เครื่องดื่มสับปะรดเน้นประโยชน์ต่อสุขภาพ บรรจุภัณฑ์ลายผ้ามุกได้มาตรฐาน อย. Pineapple Feeling Cookie คุกกี้ไส้สับปะรดแท้กลมกล่อมหอมหวาน Pineapple Cider Vinegar Drink เครื่องดื่มไซเดอร์หมักจากสับปะรดที่ตอบโจทย์ตลาดสุขภาพยุคใหม่ นี่คือการยกระดับสับปะรดจากผลไม้เกษตรสู่เกษตรมูลค่าสูงที่ตอบโจทย์ตลาดสากล สับปะรดท่าอุเทนจึงไม่ใช่เพียงผลไม้รสหวาน แต่คือสัญลักษณ์ของการพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกับชุมชนอย่างยั่งยืน